สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะตอนนี้อยู่กับช่อง
สี่สาวสุดปั
ปัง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 เป็นสาวแล้วนะคะหายหน้าหายตาไปนาน
ง
3 ขวบแล้ว 3 ขวบแล้ว
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่า
เรียนนะคะ
เรียนค่ะ สอบแล้วด้วยนะคะทุกคน วันนี้เราก็จะมารีวิว
ขึ้นม .1 แล้วก็เลยไม่จากไหนคะ
ป๊า
ของ
จากสิงคโปร์ป้าไปไหนมาคะ
ป๊า ป๊าไปสิงคโปร์มาค่ะ
ป้าไปสิงคโปร์มาค่ะ
ไปกี่คืนคะ
ไป 3 คืน 4 วัน
3 คืน 4 วันนะคะ โอ้
ไป3 คืน
ให้น้องเซน่าเลือกก่อนน้องเซน่าอยากแกะไหน
อาเซน่าเลือกอะไรคะ
ถ้าคนหนูเลย
อันนี้แกะอันนี้
อ๋อมัน
โอ้โห
ไว้นี้เป็นเหมือนมันฝรั่ง มันฝรั่งเนี่ยอันเนี้ย เผือกฝรั่ง
แม่เพิ่ง
ถุงนี้กี่บาทนะป้า
มี5แบบนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้แบบลูกอมแล้วก็แบบ
หรือไม่ก็ลูกอม
แท่งยาวๆแบบลูกอมแท่งยาวๆประมาณนี้
อาจจะเป็นลูกอมก็ได้
แล้วก็เป็นแบบสี่เหลี่ยมมันเขียนว่าฟูดแท่ง
เป็นอะไรกันแน่ลองต้องชิมหมดเราไม่รู้เราก็ พี่เชียกินไหนไปคะ
แกะเลย
กินอันไหนไปคะขอดูแบบพี่เชียกินหน่อยค่ะ
ลูกอม ลูกอม
อ๋อคือลูกอมโถพี่ซินเอ้ยไหนน้องซีน่าแกะเองด้วยอะ
ลูกอม
ไหนคะแกะอันไหนคะโอ้โหดูสิ
เป็นไง
อร่อย
เอา
น้องซีน่าสิน้องซีน่าสิ
เราลองชิมนี้กันนะคะทุกคนเปรี้ยว
อึ้งงับไหนไหน
ตอนนี้มันแตะ
อะไรจะเป็นหมากฝรั่งก็ได้นะอันเนี้ยเพราะว่ามันเป็นลูกกลมๆ
ใช่เหรอซินี่
ท่านผู้ชมอันนี้มันแตะเลย
เจน่าอร่อยไหมคะ อร่อย
เปรี้ยว
เปรี้ยวไหมคะเปรี้ยวไหมคะ เปรี้ยว
แกะได้
อันนี้นะคะที่เราจะมากินอีกอันหนึ่งเนาะ
ละค่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะมันก็
เซเว่นก็มี
ในเซเว่นก็มีแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันหรือเปล่า
สนิกเกอร์เหรอป๊า
แกะ
อ่ะลองแกะมาดูจ้ะ
อันนี้อยากกินเหมือนกันนะ
แกะเอา
เดี๋ยว
เทเลยค่ะ
แกะไอ้
นี่มีนครนึงก็จะมี 1 4 9
โอ้ได้กี่อันคะ
10
เลยนะผิดเรามาลองชิมกันนะ
อ่ะชิมกันค่ะ
อะไร
ละลาย เป็นเรื่องปกติ
ไม่ละลายไม่ละลายเท่าไหร่นะไม่ได้ละลายไหนสินี่
ไม่นะ มีละลาย
คาราเมลข้างในต้องกัดให้ป้าไปเลยนึงให้ป้าเลยนึงไม่บีหรอกเดี๋ยวมันหล่น
ป๊า ป๊าป๊า กินเลย
ยืดกับใครยืดให้ดูหน่อยนะคะสันดา
ขอโชว์มั่ง
ยืดมาสิอย่ามือบังค่ะยืดอยู่ค่ะ
ฉันน่าจะโชว์มั่ง
นุ่มคงสนุกสุดก็คือโคอมน่ะว้าวเหมือนกันเนาะ ชิมดู
เดี๋ยวคะอ่านว่าทาวิก
อ่านว่าอะไรนะ
ทาวิกเหรอ ทาวิก
ข้างในเป็นอะไรจะ มาดูกัน
ข้างในมันเป็นแบบ
ก็เหมือนกันแหละแต่ข้างในเหมือนอะไรแตกต่างกันยังไงอ่ะ
ข้างในเป็นวาฟเฟิล
อ๋อนี่เป็นวัฟเฟิล นะ
อันนี้แกะแล้วนะ
ไหนลูกอันนั้น
อันนี้จะเป็น fish
อันนี้จากสิงคโปร์อันนี้ซองละกี่บาทนะคะคุณพ่อ
8 เหรียญมั้ง
อันนี้8 เหรียญ8 เหรียญเป็นเงินไทยก็เท่ากับกี่บาทอะ160เหรอ
นะคะคือปลานั่นเองแล้วก็นี้ก็จะเป็นรส potato
fish fish ก็ fish อะไรอ๋อ
potato แล้วก็เป็นแซลมอนนะคะ
น้องเค็มอร่อยเหรอไหน
มันเหมือนปลา
อันนี้
แม่ชอบกิน potato
ก็อร่อยนะ
เหมือนกินแก้ว
ก็คือไข่เค็มน่ะ
ของไทยอ่ะ
ไหนชิ้นหนึ่งไหนขอดูใกล้ๆหน่อยเจ๊เจ๊
เปิดมาก็จะเป็นประมาณนี้ ข้างในเป็นแบบตัวใหญ่ๆอ่ะตัวใหญ่ๆค่ะ
อ๋อเหมือนปลา
เฮ้ยอร่อย คนอย่างปลากรอบแคบหมู
คุณพ่อสต็อปของคุณพ่อก่อนนะคะ
เหมือนแคบหมูเหมือนแคบหมูนะ
เสียงของคุณพ่ออ่ะ
เหมือนแคบหมู ใจเราบอกแคบหมูใจเราบอกแคบหมู
แม่ชิมอันนี้หน่อยไม่อยากชิม
ปลาแคบหมูปลาชอบกินแคบหมูไม่หรอ ร้อยเลย
ก็อร่อย เป็นอันมาก เป็นไงถูกใจไหมเด็กๆ
ถูกใจทุกอย่างเลยค่ะแซลมอนเนาะ
ขอบคุณค่ะ
คลิปนี้ไม่แจ้ขอลาตัว
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ ผู้ใหญ่ท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน
ข้าเจ้า
ขอบคุณค่ะ
โอเคเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
กดกระดิ่งหาทุกวันเลย
เป็นกำลังใจให้ช่องสี่สาวสุดปังด้วยนะคะ ดูหนูเยอะๆนะคะหนูกินเละเทะเลยค่ะบ๊ายบายกันค่ะบ๊ายบายของชนะสวัสดีค่ะด้วยสวัสดีจ้าค่ะเก่งมาก
เจ้าชอบอันนี้
สวัสดีค่ะด้วยค่ะทุกคน
จะ
บาย
เจ้าชอบกิน